30
ครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
เตี๋ยวอินดี้ครับ อร่อยอยู่แล้วครับ
อร่อย
สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาที่หมู่บ้านนะครับ ก็มาดูเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่สู้ชีวิต เป็นบุคคลที่ไม่ยอมท้อ หลังจากที่ได้ทำงานโรงงานแล้วก็โรงงานได้ปิดตัวลง จนประสบความเดือดร้อนในเรื่องรายได้ ก็หันเหชีวิตเปลี่ยนชีวิตมาขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวอินดี้ ซึ่งขายตามหมู่บ้าน 3-4 หมู่บ้านกันไป ซึ่งก็เป็นที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อร่อยนะครับ
ชามนี้เท่าไหร่ครับพ่อค้า
30ครับผม
30
ครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
เตี๋ยวอินดี้ครับ
รถสามล้อ บ้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อ้อกระทุงครับ
อ้อกระทุงตำบลอะไรครับ
ตำบลทุ่งนกครับ
อำเภอ
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
มีอะไรจะเรียกลูกค้าไหม
อร่อยอยู่แล้วครับ
อร่อยอยู่แล้ว <laughs> ส่วนมากขายที่ไหน
ตอนเช้าไปขายที่ตลาดห้วยกระบอกครับ พอออกจากตลาดห้วยกระบอกไปตามหมู่บ้านครับ
ในแต่ละวันนี้ขายกี่หมู่บ้าน
ห้วยผักชีห้วยผักชีวันหนึ่งไปแถววันหนึ่งครับสลับกัน
สลับกัน
ครับ
วันนี้ลูกค้าจองคิวกันเยอะนะครับ
ครับผม
เห็นโทรมา
โทรมาเยอะเลยครับ
โทรมาเยอะ โอเค สู้ๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ